ได้หยังกินละยายมื้อนี้
หลายสิ่งหลายอย่าง
ปาดโธ่ เต็มโต๊ะอาญะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ พี่น้องมากินนำกันเด้อ มีตำส้มตำ แบบลวกบักน้ำ มีไข่ มีปลา ปลาทอด
มีปลาทอด
ผัก นี่ล่ะอาหารพื้นบ้านเฮา มากินนำกัน
ข้าวฮ้อนๆ เนาะ เห็นบ่ กำลังไอหุ้ยเลยพี่น้องเอ้ย
เช้า
มา
พี่น้องเอ้ย มากินนำกันแซ่บ
กินข้าวนำมาดามหลุยส์หรือยายสมศรีคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ อาหารเต็มโต๊ะเหมือนเดิมครับผม ว่าเพิ่นกินส้มตำแม่นบ่ ส้มตำตาแซ่บตาแซ่บ สูตรโบราณ ใส่ใบหัวหอมพร้อม
ผัก
ผักก็เต็มๆ พุ่นน่ะ จุกๆ เลยเห็นบ่ เทิงผักลวก เทิงผักไอ้บ่ลวก เทิงสดเทิงลวก มีหลายรูปแบบพี่น้องมื้อนี้ มา มากินข้าวกับยายเด้อ
ลวกบักน้ำ พื้นบ้านธรรมดา ธรรมชาติ หวาน ลวกบักน้ำธรรมชาติ มากินนำกันพี่น้องมาเด้อ เพื่อให้กินข้าวเช้ามาเด้อ กินนำกัน มากินนำกัน แซ่บคือเก่าเหมือนเดิม
น่ะ อยู่ที่เดิมเหมือนเดิม แซ่บคือเก่าเพิ่นว่า มาครับ กับมาดามหลุยส์และยายสมศรีของเฮาครับผม มื้อนี้กินข้าวนำเพิ่นคือเก่านั่นแหละ ข้าวเช้าเพิ่น
น้ำหวาน
กินแล้วก็สิกินยาตัวบัดนี้
กินแล้วความดัน กิน รสชาติเดี๋ยวพ่อยาความดัน <laughs> ดันสูง
ให้พี่น้องเบิ่งหน้าตากัน อ้วน อันนี้ปิ้งปลาครับผม สดๆ อ้วนนะ โตบักใหญ่ๆ เลย แฮมๆ
น้ำปลา
แฮมๆ อันนี้ส้มตำ หรือตำบักหุ่งบ้านเฮาครับ อันนั้นบักอิหยังกะ บักน้ำลวกบ่
น้ำลวก
อันนี้ผักสดพุ้นนะ บักเขือ
ไข่ หลายอย่างหลายแนว มากินนำกัน
อุดมสมบูรณ์อยู่ดอก มาดามหลุยส์ก็ได้ หรือยายสมศรี
อาหารพื้นบ้าน สวยแบบบ้านๆ
สวยแบบบ้านๆ
ลูกทุ่ง อยู่แบบพอเพียงแต่บ่เพียงพอ
อืม อืม ขาดอิหยัง ขาดอิหยังแล้วติ ขาดอย่างเดียวแล้วติ
เออ มันขาดหยังดอก
อืม
ขาดทุนทรัพย์
ขาดทุนทรัพย์เพิ่นว่า บัดสิว่า
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวก็กินตำบักหุ่ง
อ่า
เฮ็ดเองกินเอง ปลาก็หมักเอง
อืม
ธรรมชาติ บ่ได้ซื้อเฮ็ดเอาเองเบิดซุอย่าง
อ่า
ผลิตด้วยมือตัวเอง
อืม ทุกอย่างคือ เฮ็ดเองครับบ่ว่าสิเป็น ไอ้ปลาแดก บักหุ่งก็ปลูกเอง ข้าวก็นึ่งเอง ผักก็ลวกเองว่าปลาก็หมักเอง
เพื่อนดังซุมื้อดังไฟนึ่งข้าว
อืม
<laughs> เขาเอิ้นว่า
แม่นหยังเกาะ
เพื่อนว่าดังซุมื้อไฟหว่าคนดัง
อืม
ดังไฟนึ่งข้าว นี่
ว่า
ตบท้ายด้วยอาหารว่าง
ว่าอาหารว่างก็มีบัด
ตบท้ายด้วยอาหารว่าง
<chuckles>
มาเด้อ
ขาดอย่างเดียวติ ของหวาน อืม
กินหวาน บ่นั่นดอก ความดันยันมีเบาหวาน
อืม
ลดหวาน
อืม หวานหลายก็บ่ดีติ
ลดความหวาน
เราต้มสมุนไพรพร้อมหมดเดะเรากิน
หวานหลายมันจะเลี่ยน
ว่าสมุนไพรพู้นแหล้วเห็นบ่หน้าเลาใสกิ๊งเลยพี่น้อง นะ อายุ50กว่าเด้อครับนี่ใกล้สิ60แล้วก็สิได้รับเงินผู้เฒ่าแล้ว เบิ่งไปหยังว่าผู้สาวส่ำน้อยพู้นน่ะ เลากินผักเดะเลากินหญ้าเดะพี่น้องเลาดูแลสุขภาพเดะ
กินผักไว้กินหญ้างัว
อืม <chuckles> บัดสิว่า
<laughs> กินแต่ผักหญ้าบ่ได้กิน
เปรียบ ว่า ได้การ อืม กินแต่ผัก
หญ้ากินงัวควายกินหญ้า
อืม
คนกินผัก
น่ะ
ผักหลายสิ่งหลายอย่าง
ปลูกเองเด้พี่น้องนี่ผักเห็นบ่เลานี่ปลูกเองเดะ
เฮ็ดเองกินเอง
อืมผักพวกผักหยังแหน่ล่ะยายแนะนำพี่น้องแหน่ผักหยัง
ผักกาดซอย
อืม
มะเขือเปราะ บักน้ำ
อืม
อันนี้ก็ลวกผักอีหุ่มนี่
อันนี้ปลูกเองเนาะ ผักปลูกเองหมด บ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดเด้พี่น้องนี่
เอาเองด้วยมือ
อืม
ต้องกินต้องให้
เทิงกินเทิงให้
เผ็ด เผ็ดตำบักหุ่ง แซ่บทั้งเผ็ด
แซ่บ แซ่บคือเก่า
แซ่บหลายจนไห้ <laughs> แซ่บหลายจนไห้วะ
แซ่บหลายจนไห้
ตำบักหุ่งใส่ใบกระเทียมพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
สูตรนี้คือสูตรหยังอะสูตรโบราณบ่
ธรรมชาติ
สูตรเก่าๆเนาะโบราณเนาะพวกนี้เนาะ
มันก็เก่า
สมัยเราเป็นเด็กน้อยเพิ่นตำจั่งซี้ล่ะตำบักหุ่ง
แซ่บหลายใส่บักกอกใบกระเทียม
สูตรไอ้ไปนั่งกินอยู่นาเดี๋ยวนี้สูตรนี้ ภัตตาคารบ้านนาเนี่ย
ปลาร้า
สูตรนี้
แซ่บปลาร้านัว
ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นด้วยนะครับเด้
เฮ็ดเองกินเอง
อช่องน้อยๆครับผม ยายสมศรีหรือมาดามหลุยของเราครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ
ติ๊บข้าวใส่แต่ติ๊บข้าวใหญ่ติ๊บข้าวน้อยยัน ขาแม่ <laughs> เอาติ๊บข้าวใหญ่ยันบ่อิ่ม
ย้านเป็นบักทองติ
<coughs>
มาครับมาครับมากินข้าวนำกันครับ มาดามหลุยหรือยายสมศรีของเราครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่วยดันให้เพิ่นดังคือยังดังไฟเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ ดังไฟซุมื้อเด้ล่ะ ดังไฟนึ่งข้าวซุมื้อเด้ล่ะ <laughs>
เป็นกำลังใจให้เพิ่นครับผม กับช่องอ้ายเซียงป๋องท้องยางครับ
แต่นึ่งข้าวก็บ่ได้ใช้แก๊สเด้ใช้ธรรมชาติ ดังฟืนดังถ่าน <laughs>
ไม่ใช้แก๊สเพราะอะไรครับว่าติ
คนเก่าคนแก่จ้ะ
สูตรโบราณเนาะ โบราณเก่าโบราณเพิ่นพา นั่นเพราะว่าถ้าใช้แก๊สมันเป็นจั่งใดยาย
ข้าวมันบ่แซ่บว่าข้าวมันแข็ง
เทิงมันบ่หอมเนาะบ่ได้กินฟืนกินไฟคือว่านั่นล่ะ
มันบ่พื้นบ้าน นี่เราแบบบ้านๆลูกทุ่ง แต่เก่าแต่ปู่แต่ย่าตายาย พาเฮ็ดพาทำ
มาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำมาดามครับมาดามหลุยเรา ตำบักหุ่งแซ่บคือหยังนี่เดะปลาแห้งก็
กินข้าวแล้วก็ไปเสียหญ้า
ใหม่ๆพู้นน่ะ
จ้ะ หญ้าผัก มันคั่ว
ปลูกผักกินเองพร้อม
บักกูดบักนาว บักอือบักแตง ปลูกเองบ่ปลูกหลายดอกปลูกพอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ <laughs> บ่พอสิได้ขายดอกหวะ
ปลูกพออยู่พอกินดีกว่าซื้อเพิ่นว่า
อยู่แบบพอเพียง แต่บ่เพียงพอ <laughs>
ได้การคือเก่าละเพิ่นก็ได้มาดามหลุยของเฮาก็ได้
มาแล้วพี่น้อง
แซ่บนัวคือเก่า
ลวกบักน้ำก็หวานหวานธรรมชาติ
เพิ่นบักน้ำเพิ่นน่ะ
ลวกเป็นหน่วยเลยบ่ผ่าเด้ หวานต้มเป็นหน่วยเลย
ด้นหน่วยๆเลยว่าซั่นไปเก็บมาจากสวนริมรั้วเด้ ใหม่ๆเลยพี่น้องต้มหอมแซ่บ เนาะ
บักน้ำไว้เฮา
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนํากันครับผม แซ่บๆนัวๆครับผมอย่าลืม นะครับเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะช่องน้อยๆครับผมเป็นกำลังใจ ดันกันให้ถึงฝั่งถึง ฝาเนาะครับเนาะ ถึงบ่ถึงฝั่งก็ <laughs> เฮ็ด ให้พี่น้องพอสนุกสนานนะครับผมหันเป็นไปได้ก็ ขอแห้งพี่น้องนะครับผม
ฝากติดตามนะจ้า
ครับ สู้ต่อไปครับผม ชีวิตยังไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปเอากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับ เว้าหลายใหญ่ห้างครับผม
เราก็
มาเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อคนโสดเด้อนี่
โสดจะบ่โสด
โสดนะครับ โสดนะจ๊ะว่าจัง
โสดนะจ้าเด้
ยายสมศรีของเฮานี่คนโสดเด้อครับยายสมศรีมาดามหลุยนี่ครับ
บ่มีครูได้หาครูมาให้แน่หนาวแล้ว
เฮ้ยบัดสิว่า ไปกินยาดีกว่ามั้งว่าดิ
จับจองมองหาที่นั่ง
อืม
หาครูมาให้แน่หาครูท่านใดอยู่
ฝากติดตามเนาะยายเนาะ มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันบัดนี้กับยายสมศรีหรือมาดามหลุยของเราครับผม เหมือนเดิมที่เก่าที่เดิมครับผม ภูมิงามนี่แหละ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องแน่
สวยเรียกบ่ได้ สวยเรียกบ่ได้วะ
สวัสดีพี่น้องนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีเด้อสวัสดี
แซ่บๆครับผม โอนแล้ว สวัสดีครับ